วังประมวญ เป็นวังที่ประทับของพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ต้นราชสกุลรัชนี เป็นพระโอรสในกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญ ตั้งอยู่ที่ถนนประมวญ แขวงสีลม เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร ในอดีตราชสกุลรัชนีมีวังอยู่ที่ริมคลองบางหลวง ใกล้สะพานเจริญพาศน์ ตัวตำหนักทำด้วยไม้ ภายในมีเฟอร์นิเจอร์แบบอาดัมส์สไตล์อังกฤษ ต่อมาได้รับพระราชทานที่ถนนประมวญจำนวน สิบสอง ไร่ จึงรื้อตำหนักริมคลองบางหลวงมาสร้างเป็นโรงพิมพ์ ชื่อโรงพิมพ์ประมวญมารค และมีการสร้างตำหนักใหม่ขึ้นเป็นตำหนักตึกสองชั้น ออกแบบโดยหม่อมเจ้าโวทยากร วรวรรณ สิ่งปลูกสร้างในปัจจุบันของวังประมวญประกอบด้วย หนึ่ง ตำหนักใหม่ เป็นที่ประทับของหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี และหม่อมราชวงศ์ดัชรีรัช รัชนี สอง บ้านของครอบครัวหม่อมราชวงศ์ภวรี สุชีวะ สาม บ้านของครอบครัวหม่อมราชวงศ์ดัจฉราพิมล ตุงคนาค สี่ ร้านอาหารกัลปพฤกษ์